สวัสดีครับ ผมนายพิสิฐ ถนอมชาติ รหัสนิสิต 6020551130 วันนี้จะมาทำการวิจารณ์การดำเนินธุรกิจนวัตกรรม โดยจะวิจารณ์เพื่อน 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มของบล็อก UVC แล้วก็กลุ่มตะเกียบกินได้นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่ม UVC Box นะครับ ก็เป็นธุรกิจเขาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่ตอบโจทย์ปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้เขามีการปรับเปลี่ยนช่องทางการขายเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องด้วยว่าเขาเป็นธุรกิจใหม่ที่สินค้าของเขาค่อนข้างที่จะใหม่ต่อตลาดนะครับ การขายที่มีช่องทางเพียงแค่เว็บไซต์ หรือว่าใช้เบอร์ติดต่อหรือว่าทาง ไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรพวกนี้ครับ ผมอยากจะเพิ่มให้เขามีหน้าร้านแล้วก็มีพนักงานขายด้วยครับ เนื่องจากว่าสินค้าใหม่อาจจะต้องการพนักงานขายที่ช่วยดึงดูดลูกค้า แล้วก็คอยอธิบายสินค้าให้เข้าใจ ซึ่งมันจะสามารถสื่อสารได้ดีกว่าการดูผ่านตัวหนังสืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็หรืออาจจะมีการจ้างรีวิวเวอร์เป็นการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเชื้อโรคหรือว่าการอธิบายเกี่ยวกับสรรพคุณของตัวสินค้าของเขาอะครับ เพื่อให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ต่อมาเป็นกลุ่มของตะเกียบกินได้นะครับ ก็เป็นสินค้าใหม่อีกเช่นกันนะครับจากที่ดูเขาทำการสำรวจการลูกค้านะครับ เขาเนื่องด้วยตะเกียบเขาเนี่ยมีราคาสูงเขาจึงเลือกที่จะจับลูกค้าที่เป็นตลาดกลุ่มบน ก็คือเน้นการอย่างที่เขาบอกเป็น customer segment นะครับ คือการส่งให้กับร้านค้าภายในห้างหรือร้านค้ารายย่อย เพราะว่าต้นทุนเขาสูงกว่าทำให้ร้านเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่สนใจนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้เขาลองทำการตลาดโดยในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีการทดลองให้ใช้ฟรี หรือว่ามีการจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าหรือว่าเพิ่มโปรโมชั่นเช่นเมื่อร้านค้าสั่งถึงจำนวนที่เขากำหนดไว้อาจจะมีการส่งฟรีหรือว่ามีการลดราคานะครับ ซึ่งอาจจะช่วยทำให้ราคาของสินค้าเขาเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงกับตะเกียบธรรมดามากขึ้น แล้วก็ถ้าสินค้าเขาดีจริงเนี่ยไม่แน่ร้านค้าเล็กๆนี้ก็อาจจะสนใจด้วยก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ตรงรายได้ของบริษัทเขาเขียนว่าเขาเน้นการขายในราคาที่ต่ำแต่ขายได้ในปริมาณที่มาก ซึ่งมันขัดกับ customer segment ของเขาที่จะเน้นร้านค้าที่ อยู่ตลาด บนนะครับ ซึ่งแน่นอนยอดขายของร้านค้าที่อยู่ตลาดบนกับตลาดที่อยู่ด้านล่างเนี่ยยอดขายมันย่อมไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ แล้วถ้าเขาอยากจะเน้น การขายในปริมาณที่มากเขาควรจะเน้นตลาดที่ เป็นตลาดล่างด้วยแล้วก็ สามารถทำราคาที่ต่ำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะขัดกับ customer segment ของเขา ส่วนอย่างอื่นผมก็มองว่ามันก็เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับถ้ามันสามารถทำได้ก็อาจจะช่วยลดปัญหาขยะที่ มีขึ้นในปัจจุบันนะครับก็การวิจารณ์ ธุรกิจนวัตกรรมของเพื่อนทั้งสองกลุ่มของผมนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณครับ